แล้วอุ้ยแดงแล้วอะกำลังจะพูดเลยว่าน่าจะต้องเปลี่ยนเป็นสีแดงในที่สุด ทุกคนตอนนี้แดงแล้วนะคะ เห็นไหม
คุ้มแล้วค่ะทุกคนขาตั้งแต่ซื้อเจ้าเครื่องนี้มานะคะ Xiaomi เครื่องฟอกอากาศ ไม่เคยเห็นเลยนะว่าไฟแสดงสถานะของฝุ่นนะคะ จะเป็นสีแดง ตั้งแต่ซื้อมาประมาณ 2 สัปดาห์ คือเราอ่ะใช้เครื่องนี้มาแล้ว 2 สัปดาห์ ไม่เคยเห็นเลยสักครั้งว่าเขาจะเปลี่ยนสถานะของไฟตรวจจับเซ็นเซอร์ตัวนี้นะคะ เป็นสีแดง ซึ่งมันสามารถเปลี่ยนได้นะทุกคน ถ้ามีปริมาณฝุ่นเยอะเมื่อไหร่นะคะ ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองสีส้มและสีแดงในที่สุดจนกระทั่งถึงเมื่อคืนทุกคนค่ะ ไฟสีเขียวนี้เปลี่ยนเป็นสีแดงเลยทุกคน
และนี่ก็คือเหตุการณ์จริงของเมื่อคืนนี้ค่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ทุกคนค่ะเมื่อสักครู่นะคะ ไฟตรงนี้เป็นสีเขียวปีเลย ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะคะ ทุกคน คือตอนนี้นะคะ ในห้องเราอะค่ะ มันมีกลิ่นควันเข้ามา เพราะว่าแถวแถวบ้านเรานะคะ เป็นไร่อ้อย แล้วเขาคือเผาอ้อยกันเพื่อนๆ คือเขาจะตัดอ้อยแล้วก็เผาใช่ปะแล้วกลิ่นควันนะคะมันเข้ามาในห้อง คือจมูกเราอะรู้สึกได้ แล้วพอมาสังเกตที่ตัวเครื่องฟอกอากาศนะคะ เขาเปลี่ยนสีนะทุกคนจากสีเขียวปีเมื่อสักครู่เป็นสีเหลืองนะคะ แล้วอุ้ยแดงแล้วอะกำลังจะพูดเลยว่าน่าจะต้องเปลี่ยนเป็นสีแดงในที่สุด ทุกคนตอนนี้แดงแล้วนะคะ เห็นไหม เปลี่ยนได้แบบนี้เลยจริงๆกลิ่นคือจมูกเราจับได้เลยว่ากลิ่นควันนะคะเพื่อนๆเอาล่ะเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะคะ ว่าเขาจะใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ ในการที่จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวอีกครั้งเพื่อนๆ
ตรงนี้เลยค่ะคือเซ็นเซอร์นะคะที่ใช้ตรวจจับระดับปริมาณของฝุ่นเพื่อนๆ เมื่อไหร่ที่เซ็นเซอร์ตรวจจับนะคะ ปริมาณของฝุ่นเยอะนะคะ จะเป็นสีแดงเถือกเลยทุกคน แล้วก็เขาจะใช้เวลาฟอกนะคะ ประมาณ 7 นาทีถึง 20 นาที 7 ถึง 20 นาทีเนี่ยขึ้นอยู่กับขนาดของห้องนะทุกคน ซึ่งห้องแอร์นะคะ 25 ตารางเมตร ใช้เวลาประมาณ 7 นาทีกว่าๆเท่านั้น ไฟสีแดงนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวเลยทุกคน คือมันจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองก่อนนะคะ จากแดงแล้วก็เป็นเหลืองแล้วก็เป็นเขียวในที่สุด แล้วเขียวยาวๆทั้งคืนเลยเพื่อนๆ คุ้มมาก 2 สัปดาห์ที่ใช้มายังไม่มั่นใจเลยนะว่ามันเปลี่ยนสีได้ จนกระทั่งถึงเมื่อคืนนี้ทุกคน คือก่อนหน้านี้ค่ะ ก่อนที่เราจะกดซื้อตัวนี้มานะคะ ก็มีหลาย ๆ คนนะคะ บอกว่าเฮ้ยมันผิดปกติหรือเปล่าเซ็นเซอร์มันไม่เคยเปลี่ยนสีเลย ใช้มาตลอดเวลาเป็นสีเขียว บอกได้เลยว่าอันนั้นเป็นความโชคดีของทุกคนแล้วนะ มันเปลี่ยนสีได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาตรวจจับปริมาณฝุ่นยังไม่มากพอมันก็จะยังเป็นสีเขียวแปลว่าห้องของเพื่อนๆเนี่ยสะอาดบริสุทธิ์แล้วนะ จริง เมื่อไหร่ที่มันเปลี่ยนสีนั่นแหละ โอ้โห ว้าวมาก แอบบอกเลยว่าเครื่องนี้ว้าวมากทุกคน เป็นของที่ต้องมีแล้วก็ใช้ดีบอกต่อจริง ๆ ค่ะในจะมีพัดลมดูดเพื่อนๆ เขาก็จะดูดอากาศโดยรอบเลย โดยรอบตัวเขานะคะ จะมีรูพรุนรอบแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะ ดูดอากาศเข้าไปแล้วก็ผ่านตัวฟิลเตอร์แล้วก็ปล่อยออกมาเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ด้านบนนี้นั่นเองทุกคน แค่หมุนนะคะ แล้วก็ดึงตัวฟิลเตอร์ขึ้นมาเลยแบบนี้เลย คือ hepa filter 3 ชั้นเพื่อนๆ ระดับของการฟอกอากาศนะคะ จะเป็น HEPA H12 นะคะ บอกได้เลยว่า PM 2.5 คือเบาๆ น้องๆเลย ตัวนี้นะคะ ฟอกได้ถึง 0.3 ไมครอนเลย แล้วด้านในสุดนะเพื่อนๆชั้นในสุดจะเป็น carbon filter นะคะ สีดำๆที่เพื่อนๆเห็นนี้เลยนะ ตัว carbon filter นะคะจะกรองกลิ่นได้นั่นเอง แปลว่าไม่ว่าจะเป็นกลิ่นอาหาร กลิ่นสัตว์เลี้ยงนะคะ หรือแม้กระทั่งพวกทรายแมว เหม็นทรายแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆกลิ่นฉี่น้องหมาน้องแมวเนี่ย ตัวนี้เอาอยู่เลยเพื่อนๆ แล้วในส่วนของรูปทรงคือน่ารักมินิมอลมากเพื่อนๆตั้งวางตรงไหนก็ดูดีทุกคนค่ะ ชื่อรุ่นของเขานะคะ ชื่อว่า Xiaomi Smart Air Purifier 4 Compact ค่ะทุกคนค่ะ ไปกดจิ้มกันได้เลย บอกได้เลยว่าคุ้มมาก คุ้มจริงๆค่ะ